สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินเฟิร์นนะคะ จะมาพูดถึงระบบเกียร์ธรรมดากับระบบเกียร์ออโต้นะคะ ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับระบบเกียร์ธรรมดานะคะหนึ่งเลยค่ะ สามารถประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้มากกว่า เกียร์ออโต้นะคะ ในการใช้รอบเครื่องต่ำค่ะ 2 ค่ะ ดูแลรักษาได้ง่ายกว่าระบบเกียร์ออโต้ค่ะ มีความทนทานใช้งานได้นานค่ะ 3 ค่ะ ขับได้สนุกกว่าและเต็มประสิทธิภาพเครื่องแรงค่ะ 4 นะคะ มีความปลอดภัยสูงกว่าระบบเกียร์ออโต้ค่ะ ค่ะ ระบบเกียร์ ธรรมดาเราก็ได้พูดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมระบบเกียร์ออโต้กันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมเลยค่ะ ค่ะ สำหรับระบบเกียร์ออโต้นะคะ 1 เลยค่ะ ให้ความสบายค่ะ ไม่ต้องคอยเข้าเกียร์หรือจับจังหวะในการเปลี่ยนเกียร์นะคะ ขับได้ง่ายกว่าเกียร์ธรรมดาค่ะ 2 ค่ะ ตอบโจทย์กับผู้ที่เป็นมือใหม่หัดขับได้อย่าง มากเลยค่ะ และ 3 นะคะ สามารถออกตัวบนเนินได้ง่ายกว่าระบบเกียร์ธรรมดาค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะระหว่างเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้ และถ้ามีทริคดีๆ แบบนี้อีกนะคะแอดมินเฟิร์นนะคะ จะนำมา ทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ชมอีกนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ